อภิมหาโปรเจกต์รถบัสคร่อมถนนของจีนนะคะ ถูกพับไปซะแล้วค่ะ เหตุเพราะมีข่าวในทางร้ายออกมาไม่ดี แล้วก็มีข้อจำกัดในการก่อสร้างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในที่สุดค่ะ ความฝันของการมีรถบัสขนส่งยกระดับ Transit Elevated Bus นะคะ หรือว่า ที อี บี เทป เพื่อแก้ปัญหารถติดในเมืองชินหวงเต่ามณฑลเหยเป่ยของจีนนะคะ ด้วยการสร้างไอ้รถบัสคร่อมถนนที่เปิดตัวด้วยการวิ่งเป็นระยะทาง สามร้อย เมตร ให้สาธารณชนได้เห็นไปแล้ว กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกไปแล้วนะคะ แต่โครงการนี้ก็จบสิ้นลงแล้วเหมือนกันค่ะ หลังจากมีข่าวในทางลบ ตั้งแต่เรื่องการใช้งานไม่ได้อย่างที่คิด เพราะบนถนนมีรถหลายประเภท พวกรถตู้ รถบรรทุก แล้วก็ยังมีสะพานลอยทางข้ามอีกนะคะ ส่วนผู้ออกแบบถังอิ๋วโจวถูกเปิดโปงว่ามีวุฒิการศึกษาจบแค่ป สี่ ค่ะ บริษัทหัวอิงไข่ไหลนะคะ ที่เป็นบริษัทแม่ของ ที อี บี Tech สามารถระดมเงินทุนในการสร้างไปแล้วกว่า เก้าร้อย ล้านหยวน ผ่านระบบตลาดสินเชื่อออนไลน์หรือ พี ทู พี แต่กลับใช้เงินก่อสร้างไม่ถึง สองร้อย ล้านหยวนค่ะ แล้วก็ยังผิดสัญญาที่ว่าจะให้ผลตอบแทนนักลงทุนรายละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนกว่า สองร้อย คนนะคะ พากันเรียกร้องขอเงินคืนค่ะ ปัจจุบันรถบัสคร่อมถนนที่มีห้องโดยสารยกสูงคร่อมถนนนะคะ ขนาด สอง เลน ยาว ยี่สิบสอง เมตร กว้าง เจ็ดจุดแปด เมตร สูง สี่จุดแปด เนี่ย สามารถบรรทุกผู้โดยสารมากถึง สามร้อย คน มีล้อ สิบหก ล้อ วิ่งด้วยความเร็วสูง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ในสภาพฝุ่นเกาะไปแล้วค่ะ แล้วก็ยังกีดขวางการจราจรอีกด้วยนะคะ ทางการเนี่ยได้ส่งคนงานไปทำลายรางวิ่ง เหลือเพียงเจ้าตัวรถนี่แหละค่ะ ที่ยังไม่ทราบชะตากรรมเลยค่ะ